ท่านผู้ชมทุกท่านคะในช่วงที่ผ่านมาหลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปดูการเตรียมความพร้อมของการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนที่ขาดแคลนครูค่ะ กับการบริหารงานภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เขาจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร กับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ ไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เป็นโรงเรียนในพื้นที่ธุรกันดารตั้งอยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ซึ่งห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่กว่า 150 กิโลเมตร การเดินทางเข้าสู่โรงเรียนเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะตลอดเส้นทางเป็นถนนลูกรัง ที่หน้าร้อนก็มีแต่ฝุ่น หน้าฝนก็มาพร้อมโคลน และที่สำคัญไม่มีไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ กว่า 150 กิโลเมตร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ขณะนี้เราเดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแล้วค่ะ ดิฉันพร้อมกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และศึกษานิเทศนะคะ ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนในภาคเรียนใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ และที่สำคัญโรงเรียนแห่งนี้มีสภาวะการขาดแคลนครู จากการย้ายในช่วงที่ผ่านมานะคะ เขียนย้าย 11 คนและครูย้ายถึง 10 คน เหลือครูเพียง 4 คน การบริหารจัดการจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ นับเป็นการบริหารที่ท้าทายพอสมควรสำหรับผู้บริหารโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ในปีการศึกษานี้ เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ครูที่มาบรรจุหรือปฏิบัติการสอน ล้วนเป็นครูจากต่างถิ่นต่างแดน เมื่อครบกำหนดย้าย จึงได้เขียนย้ายกลับภูมิลำเนา โดยรอบที่ผ่านมาโรงเรียนแห่งนี้มีครูย้ายมากที่สุดในเขตพื้นที่ถึง 10 คน ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ที่สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านชัยนนท์นิลพัฒน์พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และศึกษานิเทศ จึงได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนและครู พร้อมมอบนโยบายและแนะแนวการบริหารภายใต้สภาวะขาดแคลนครู ให้กับผู้บริหารโรงเรียน
แต่ที่สำคัญเลยที่กำชับโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะครับนะคือในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนที่จะมาเรียนนะครับไม่ว่าจะภายในโรงเรียนหรือว่าระหว่างการเดินทางนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรามาที่โรงเรียนแห่งนี้ก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนนะครับนะปัญหาหนึ่งที่เราเตรียมความพร้อมนั่นก็คือในการขาดแคลนครูนะครับคำว่าขาดแคลนครูนั่นคือเรามีครูอยู่ 15 คนนะครับนะโรงเรียนนี้มี นักเรียนอยู่ 280 คนนะครับนะตอนนี้ได้รับคำสั่งย้ายเรียบร้อยแล้วก่อนจะเปิดไปอีก 5 วันเองนะครับนะก็คุณครูย้ายไป 10 คนนะครับนะจะเหลือคุณครูอยู่แค่ 5 คนในการที่จะดูแลนักเรียนเนี่ย280 คนเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการที่พูดคุยกับทางคุณครูที่เหลืออยู่นะครับนะแล้วก็ทางผู้บริหารในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปชั่วคราวก่อนนะครับนะก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการบูรณาการนะบูรณาการของการจัดการเรียนการสอน อาจจะหาในเรื่องของอาสาสมัครนะครับมาช่วยเป็นการชั่วคราวยังดีว่าตรงนี้เราได้นักศึกษาฝึกสอนไว้3อันนี้ช่วยได้ทางหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวจะไปขอโรงเรียนข้างเคียงคือโรงเรียนเช่นว่าโรงเรียนบ้านห้วยเสือไอ้ตรงนี้เราก็พยายามหาทางแก้อยู่นะแต่ในส่วนหนึ่งที่จะอยากได้สำหรับกาญจนบุรีเขต3จริงๆเนี่ยมันอยากได้ในลักษณะของตำแหน่งของพนักงานราชการอันนี้จะอยู่ทนนะจะอยู่กับเรานานหน่อย
ถือเป็นความท้าทายในการบริหารไม่น้อยสำหรับการเตรียมความพร้อมของผู้บริหารสถานศึกษาและครูที่ยังเหลืออยู่ของโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนเพราะถึงคุณครูจะเหลืออยู่เพียง 4 คนแต่การจัดการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลยังต้องดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็จริงๆยอมรับนะครับว่าเครียดเพราะว่าโรงเรียน เขียนย้าย 11 คนนะครับได้ไป 10 คนนะครับก็ถือว่าเป็นขาดแคลนขั้นวิกฤตนะครับก็ยอมรับว่าเครียดครับพอดีท่านชัยนนท์นินพัฒน์นะครับท่านผอ.เขต ได้เข้ามาให้คำแนะนำในวันนี้นะฮะก็มีแนวทางในการบริหารจัดการเป็นอย่างดีนะครับในเบื้องต้นก็อาจจะต้องใช้นวัตกรรมของเรื่อง DLTV เข้ามาช่วยสอนทางเขตพื้นที่นะครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับในเบื้องต้นจะมีการหาครูอาสาจากในชุมชนนะครับแล้วก็อาจจะหา ตำแหน่งครูบรรจุเข้ามาให้ ด้วยความรวดเร็ว
ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีค่ะ ในส่วนหนึ่งคือเด็กในช่วงชั้นอ่ะจะต่างชั้นกันเวลาจัดการเรียนการสอนก็ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงค่ะ แต่ถามว่าบูรณาการเข้ากับการสอนได้ไหมก็ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กช่วงชั้นน่ะต้องจับคู่ให้ช่วงชั้นใกล้เคียงกัน เพื่อที่ในการจัดการเรียนการสอนจะได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และเด็กก็จะได้รับความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากนั้น ดร.อัมพร พินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ลงพื้นที่ธุรกันดารโรงเรียนเพียงหลวง3บ้านเหมืองแร่อีตองเพื่อตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตามเกาะแก่งในเขื่อนวชิราลงกรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3และแนะนำแนวทางการเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักเรียนทางด้านอาคารสถานที่และการเดินทางมาเรียนเตรียมความพร้อมสู่โรงเรียนแห่งความสุขที่ถึงแม้จะเป็นช่วงปิดภาคเรียนแต่คุณครูก็ยังคงเตรียมแผนการสอนเพื่อเด็กๆในพื้นที่ธุรกันดารนอกจากโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนและเพียงหลวง3แล้วโรงเรียนวัดปรังกาสีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3ซึ่งถือเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนติดถนน และไม่อยู่ในเขตพื้นที่ธุรกันดารแต่เปิดภาคเรียนนี้ ครูในระดับชั้นประถมวัยก็เขียนย้ายกลับภูมิลำเนาจนหมดเช่นเดียวกัน
ในวันนี้เป็นบรรยากาศของเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะให้บริการกับผู้ปกครองนักเรียน มีการ จำหน่ายอุปกรณ์การเรียน มีการแจกอุปกรณ์การเรียน แจกหนังสือเรียน แล้วก็นักเรียนก็จะได้รับงบประมาณที่ทางรัฐบาลจัดสรรให้ โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีครูเคลื่อนย้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชั้นประถมวัยคืออนุบาลเนี่ยต้องบอกว่าโรงเรียนวัดปรางกศรีเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาในระดับปฐมวัยตามแนวคิดของมอนเตสซอรี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของครู ส่วนครูที่จะมาทดแทนอีกนั่นคือเป็นครูที่เรามองเห็นถึงศักยภาพจิตอาสาจิตที่สามารถที่จะซึมซับนะคะในความเป็นปฐมวัยให้กับนักเรียนได้ ก็คือคุณครูในเอกสังคมนะคะอาจจะมองว่าอาจจะยากแต่จริงๆแล้ว เขาสามารถที่จะทำได้ แล้วก็เขาก็เปิดใจที่จะรับ แล้วก็เปิดใจที่จะมาอยู่ดูแลในส่วนตรงนี้
ถึงแม้ทั้ง 3 โรงเรียนจะเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนครู แต่ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องบริหารภายใต้ทรัพยากรอันจำกัด แต่ทั้ง 3 โรงเรียนก็เตรียมรับมือและมีแนวทางในการแก้ปัญหาสำหรับการเตรียมความพร้อมทำการเรียนการสอนในการเปิดภาคเรียนนี้ เพื่อให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขแบบนี้ตลอดไป สุภรัตน์ขัดเรือนครูโรงเรียนวัดปรังกาสีถ่ายภาพ วรางคณาดอกกฐินนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 รายงาน
โรงเรียนวัดปรางกศรี พร้อม kick off โรงเรียนแห่งความสุข เพื่อเด็กๆของพวกเรา เย้
ต้องขอบคุณน้องแตงกวานะคะที่พาเราไป เยี่ยมชมบรรยากาศของโรงเรียนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรบุคคลนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะต้องขอชื่นชมกับการบริหารจัดการของทั้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 และก็ท่านผู้บริหารสถานศึกษาด้วย ที่แม้ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรด้านบุคคลนะคะ ก็มีวิธีการในการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ เพื่อทำให้นักเรียนนั้นได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่และก็ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ที่นำเสนอกันในวันนี้นะคะ